สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ล่าสุดต้องไปหาจิ้งหรีดแล้ว ชีวิตล่าสุดเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้าน ต้องไปหาจิ้งหรีดมาขาย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ผู้สื่อข่าวพาไปส่องชีวิตของนางวันนีปัญญาใส หรือเจ๊อ๋อ สาวอุดรดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่ก้อนโต เก้าสิบ ล้าน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหนึ่ง รางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ มากถึง สิบห้า ใบ รับเงินรางวัล เก้าสิบ ล้านบาท โดยมีเสี่ยเต้ย อดีตสามีคู่ทุกข์คู่ยากที่ถูกเลขด้วยกัน ได้เลิกลากันไปหลังจากถูกเลขไปสองปี จากนั้นชีวิตเจ๊อ๋อก็ลั้นลา บอกว่าแต่ละวันมีหนุ่มๆมาจีบวันละหลายสิบคน วันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ๊อ๋ออีกครั้ง หลังผ่านมาสี่ปี ชีวิตหลังถูกเลขเป็นอย่างไรบ้าง โดยวันนี้เจ๊อ๋อเปิดบ้านให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ชีวิตก็สบายดีปกติเหมือนเดิม ตื่นมาก็ใส่บาตรไปเยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ดูแลบ้านสวน ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ชีวิตตนเองเคยลำบาก ไปหาจิ้งหรีด ตอนนี้ก็ไปหาเหมือนเดิม รอถึงแมงกอกออก ก็จะไปหาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความรัก ขอพูดตรงๆ ความรักที่มีให้ครอบครัว ลูกหลานมีให้ทุกวัน แต่ความรักแบบแฟนคู่ครอง จะใช้ชีวิตแบบเสี่ยเต้ย คงไม่มีอีกแล้ว ขอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่า แต่ความรักจริงๆ เรามีอยู่แล้ว คือครอบครัว มีลูก มีหลาน มีแม่ ส่วนพ่อเสียแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือการให้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ